ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา
ศพไม่เงียบ เรื่องราวเป็นยังไงต้องให้คุณอนัทเล่าให้เราฟังแล้วครับ
ครับ
เชิญเลยฮะ
ครับ ก็ก่อนอื่นครับก็สวัสดีพี่เป้อีกครั้งครับ แอดเป็ดแล้วก็ชาวสามก๊อกทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
เรื่องนี้ผมได้รับฟังมาจากไอ้ตั้มครับเพื่อนผมไอ้ตั้มไข่ติดนั่นแหละครับ
คุณคุณ คุณคุณ ชื่อคุณคุณ
ไอ้ตั้มไข่ติดนั่นแหละครับที่เคยเล่าใน
ครับ เฮ้ย
อ่าเฮ้ยนั่นเองนะครับ พอดีครอบครัวไอ้ตั้มอะครับมันได้มีการย้ายถิ่นฐานตามพ่อเลี้ยงของตั้มไปนะครับ
อืม
ก็ไปอยู่ที่ยุโรปครับตั้มมันก็ได้ทำงานเป็นภารโรงที่โรงพยาบาลที่หนึ่งครับ
ครับ
คือพ่อเลี้ยงมันเนี่ยฝากให้ทำพาร์ทไทม์ให้ครับ มันก็เล่าให้ผมฟังต่างๆนานาครับว่าวันๆมันเจออะไรบ้างทั้งคนเจ็บทั้งคนตายเข็นผ่านหน้ามันไปทุกวันทุกวันเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
เวลามันทำความสะอาดอะไรเงี้ยคือมันก็เห็นแบบเนี้ยทุกวันจนมันชิน
นี่ที่ต่างนี่นี่นี่ที่ต่างประเทศเหรอ
มันก็ ใช่ครับ
เออเอออ่าครับ
มันก็ทำงานเป็นภารโรงอะครับอยู่ที่นู่นมันก็ทำงานจนชินแล้วครับแบบเห็นทั้งคนเจ็บทั้งคนตาย
อืม
ตลอดเวลาครับทีนี้ ตัวมันเองอะทำงานไปได้หลายๆเดือนเนี่ยก็ เริ่มสนิทกับคนที่ทำงานครับโชคดีที่มี คนไทยอะครับอยู่ที่นั่นเขาย้ายสัญชาติมาอยู่ที่นี่ครับทำงานที่นี่ก็นานและอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ยิ่งคุยกันก็ยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่ครับ
อืม
ไอ้ตั้มอะครับมันเป็นคนที่แบบ มนุษย์เรามีภาษาทั้งหมด เจ็ดพันหนึ่งร้อยสอง ภาษานะพี่เป้แต่มันเลือกที่จะพูดไปเรื่อยครับ
อืม ครับ
คือพูด ไปพูดมาวกเข้าเรื่องผีเฉยเลย
อืม อืม
ก่อนที่มันจะไปหาพวกพี่ๆเจ้าหน้าที่ครับมันก็ไปนั่งพักอยู่ในห้องอ่าห้องของภารโรงของมันนะครับ จังหวะที่มันกำลังนั่งพักอยู่เนี่ยมันก็ ได้ยินเสียงตึ้ง
อืม
จากด้านหลังในที่เก็บของครับที่รกๆมันก็ไม่ได้สนใจอะไรครับเพราะว่าไอ้ตั้มมันบอกว่า มันได้ยินเสียงแบบเนี้ยทุกวันเลยมันก็คิดว่าเออน่าจะเป็นแบบ เสียงเตียงของคนไข้พวกแบบฉุกเฉินอะไรเงี้ยเวลาแบบเขารีบมากๆเขาเข็นอาจจะชนผนังกั้นห้องอะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดเสียงแบบตึ้งตั้งอะไรอย่างงี้
ครับ
ก็เลย ไม่ได้เอะใจอะไรครับ ก็ปล่อยช่างมัน
อืม
มันก็เดินออกมาหาพวกพี่ๆครับพวกพี่ๆที่ที่ทำงานเนี่ย มันก็เดินมาถามเขาว่าพี่ ที่นี่มีผีปะหรือว่ามีเคสอะไรแบบแปลกๆน่ากลัวปะ
อืมเออ เออ ครับ
พวกพี่ๆก็ทำหน้าแบบ เจือนๆนะครับแบบ
อืม
ออกซีดๆไม่อยากพูดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พี่ส้มอะครับที่เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่นั่นเนี่ยก็พูดว่ามึงก็พูดไปเรื่อยนะที่นี่เขาไม่ให้พูดเรื่องแบบนี้กันเว้ย
เออ
ตั้มมันก็บอกว่าเอ้าพี่ไหนว่าฝรั่งไม่เชื่อเรื่องผี พี่ส้มก็พูดสวนกลับมาทันทีเลยครับว่าแต่ที่นี่เชื่อ
<chuckles> เออ ครับ
วันนั้นทั้งวันนะครับ ไอ้ตั้มมันก็ ออกแนวแบบทำงานไปเสียวสันหลังไปอย่างเงี้ย
อืม
กลัวก็กลัวครับแต่ก็ ดันไปถามเรื่องผีจากพวกพี่ๆเขา
ครับ
พี่ส้มบอกว่าหลังเลิกงานเนี่ยเอาไว้เจอกันที่บาร์แล้วกันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อืม
พอหลังเลิกงานครับพวกพี่ๆเขาก็พากันดื่มสังสรรค์ครับ กันที่บาร์ประจำของพวกเขาเนี่ยวันนั้นเนี่ยไอ้ตั้มมันก็ไปด้วย ไอ้ตั้มมันบอกว่ามันไม่เคยเจอแบบพวกพี่แบบ feel นี้เลยทำงานด้วยกันมาตั้งนานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ระหว่างที่นั่งดื่มไปสักพักครับ หมอคาร์ลอสเนี่ยที่มาด้วยก็คว้าคอไอ้ตั้มครับแล้วก็พูดกอดคอพูดกับไอ้ตั้มแบบเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่แปลออกมาว่า
อืม
อยากฟังเรื่องผีเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทุกคนก็ขำกันครับ ซึ่งบรรยากาศมันต่างจากที่โรงพยาบาลครับเพราะว่า พอพูดถึงเรื่องผีที่นี่กลับขำ
อืม
แต่พอพูดถึงเรื่องผีที่โรงพยาบาลทุกคนกลับ ไม่เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ๆ
พี่ส้มก็เลยพูดต่อว่าถ้าฟังแล้วอ่ะ การทำงานของมึงมันอาจไม่เหมือนเดิมก็ได้นะ
อื้อฮือ
ทีนี้ครับพี่ส้มเนี่ยเล่าให้ฟังว่า เมื่อยี่สิบปีก่อนครับ มีหมอสองคนเนี่ย ชื่ออเล็กกับแดเนียล
ครับ
ทั้งสองคนเนี่ยเป็นหมอพิสูจน์หมอชันสูตรศพครับ
อืม
ซึ่งทั้งสองคนเนี่ย ชอบการปีนเขาเดินป่ามาก แดเนียลเนี่ยมีแฟนสาวคนหนึ่งครับชื่อเซอร์ซี่ซึ่งเซอร์ซี่เนี่ยก็เป็นหมออีกแผนกหนึ่งในโรงพยาบาลนี้เหมือนกัน
อืม
วันนั้นเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยก็ไปเดินป่ากันครับจู่ๆแดเนียลกับเซอร์ซี่เนี่ยก็ทะเลาะอะไรกัน เรื่องอะไรกันก็ไม่รู้บางอย่าง
ครับ
ซึ่งอเล็กเองอะครับก็รู้สึกรำคาญสองคนนี้มากก็เลยขอเดินนำหน้าไปก่อนครับเพราะว่า กลุ่มของพวกเขาเนี่ยกับทางไกด์ทางอะไรเนี่ยเขาก็ทำแผนที่แล้วก็จุด mark ไว้แล้วครับยังไงก็ไม่หลงแน่นอน
อืม
ผ่านไป สักพักหนึ่งครับอเล็กก็ได้ยินเสียงแดเนียลเนี่ย แบบ เรียกมาจากด้านหลังไกลๆนะครับว่าแบบอเล็กอเล็กช่วยกูด้วย
อา
อเล็กก็ ได้ยินครับแล้วก็ หยุดเดินครับรอฟังเสียงแดเนียลอีกครั้ง
ครับ
แดเนียลก็วิ่งมาหาครับ ว่า แบบว่าพาบอกอ่าขออภัยครับคือแดเนียลเนี่ยวิ่งมาหาบอกกับอเล็กว่าอเล็กช่วยด้วยเซอร์ซี่ตกหน้าผา
อืมเออ โอ้โฮ เออ ครับ
อเล็กก็ตกใจครับแล้วก็รีบวิ่งตามแดเนียลไปดูที่เกิดเหตุครับซึ่งพอไปดูที่เกิดเหตุเนี่ยขนาดหน้าผาครับมันสูงประมาณตึกสามชั้นพี่เป้
โอ้โฮ อา ครับ
ซึ่งถ้ามองจากระยะแล้วมันก็อาจจะไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะครับ
อืม ๆ
ในความคิดเราอะนะ
ครับ
หน้าผาที่สูงเท่าตึกสามชั้นแต่ที่มันแย่ไปกว่านั้นคืออเล็กอะครับมองลงไปข้างล่างเนี่ยแล้วเห็นเซอร์ซี่ครับนอนแน่นิ่งเลยครับ
อืม
อเล็กก็เลยต้องโทรบอกโรงพยาบาลครับให้เอาเจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยขนย้ายร่างผู้ป่วย
ครับ
พอช่วยได้เสร็จครับก็รีบพาไปโรงพยาบาลครับแต่มันก็สายไปแล้วครับเซอร์ซี่เนี่ยเสียชีวิตเลย
อ๋อ ครับ
อเล็กช็อกมากครับกับเรื่องนี้ส่วนแดเนียลเนี่ยก็เอาแต่ร้องไห้ครับตำรวจก็เข้ามาสอบปากคำทั้งคู่ครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าหลักฐานมันไม่เพียงพอ
อืม
แถมที่ร่างกายของเซอร์ซี่ครับมันก็ไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้ด้วยอะไรแบบเนี้ย
ครับ
คืนนั้นเนี่ยอเล็กก็กลับมาทำงานครับส่วนแดเนียลเนี่ยก็ลาไปเตรียมงานกับทางครอบครัวเซอร์ซี่ครับซึ่งตอนเนี้ยศพของเซอร์ซี่เนี่ยก็ยังอยู่ในซองเก็บความเย็นอ่าไอ้ที่เก็บศพนะครับ
อืม ๆ
ระหว่างที่ทำงานอยู่เนี่ยจู่ๆเนี่ยอเล็กก็ได้ยินเสียงแบบแกรกแล้วก็ปึ๊บอย่างเงี้ยพี่เป้
อืม ครับ
อเล็กก็เลยหันไปดูทางช่องเก็บศพครับปรากฏว่าซองเก็บศพของเซอร์ซี่ครับมันเด้งออกมาครับ
อา อา
แล้วหัวของเซอร์ซี่ครับมันก็หันมาหาอเล็กครับพร้อมกับตาที่แบบไม่หลับอะครับ
ครับ
อเล็กก็ตกใจครับว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไง
อืม
ซึ่งที่สำคัญนะครับซองอ่ะมันเด้งออกมาได้ยังไงเพราะว่าทุกครั้งที่เข็นซองเข้าไปอะครับ
อืม
มันมันหนักและมันก็ไม่มีทางที่จะแบบเด้งออกมาแบบไม่สนิทอะนะครับ
ใช่ อืม ครับ
อเล็กก็เข็นซองเข้าที่ครับแล้วก็ล็อกหันไปดูนาฬิกา
อืม
ก็เป็นช่วงเวลาที่แบบออกเวรพอดีครับให้เจ้าหน้าที่อีกคนเนี่ยมาประจำที่ห้องแทนคือกลางดึกคืนนั้นนะครับราวๆประมาณตีสี่กว่าๆครับจู่ๆก็มีโทรศัพท์เนี่ยโทรเข้ามาหาอเล็กว่าอเล็กมาที่ห้องหน่อยมีปัญหา
อืม อา
ขออภัยครับ
ครับ
เอ่ออเล็กเนี่ยมาที่ห้องหน่อยมีปัญหา
อืม
ทีนี้ครับตัวอเล็กเองเนี่ยก็พอรู้ว่ามันเป็นปัญหาจากโรงพยาบาลเนี่ยก็รีบขับรถไปที่โรงพยาบาลเลยครับ พอถึงเนี่ยปรากฏว่าไอ้ปัญหาที่เจ้าหน้าที่ว่าเนี่ยก็คือ ซองเก็บศพของเซอร์ซี่ครับมันเด้งออกมาอีกแล้วครับ
ออกมาอีกแล้ว เออ
แต่รอบนี้ครับเจ้าหน้าที่บอกว่า คือดันยังไงเนี่ยก็ดันไม่เข้าครับ ก็เลยตัดสินใจเนี่ยโทรเรียกอเล็กมาครับ
อืม
อเล็กก็มาดันซอง เข้าเก็บอะครับ แต่มันก็ดันไม่เข้าเหมือนที่เจ้าหน้าที่บอกจริงๆครับ
อืม
จนอเล็กเนี่ยเริ่มหงุดหงิดแล้วก็พูดว่า เซอร์ซี่ ถ้าเรื่องทั้งหมดมันไม่ใช่อุบัติเหตุเนี่ยกลับเข้าไปในซองก่อนได้ไหม
อืม
เดี๋ยวจะหาคำตอบให้
เออ
จู่ๆครับหลังจากพูดจบเนี่ยอเล็กก็ดันซองเข้าเก็บได้ปกติเลยครับไม่มีอะไรติดเลย
อ๋อ ครับ
เจ้าหน้าที่คนนั้นเนี่ย ถึงกับวิ่งออกจากห้องแบบไม่รออเล็กเลยครับหลังจากที่เห็นอเล็กดัน ซองเก็บศพเข้า
อืม
ก่อนวันที่จะทำพิธีศพของเซอร์ซี่ครับวันนั้นเนี่ยทั้งแดเนียลแล้วก็อเล็กเนี่ย ก็เข้าเวรทั้งคู่ครับต่างคนต่างทำงานเคสนั่นเคสนี่ไปทั้งวันเลยครับ จู่ๆเนี่ยอเล็กเนี่ยก็สังเกตว่า ไอ้แดเนียลมันหายไปไหนวะ
อืม
หายแบบไปหลายชั่วโมงเลยครับ
ครับ
ระหว่างที่ทำงาน ไปก็ หางานนู่นนี่นั่นไปอเล็กบอกว่าได้ยินเสียงตึ้ง ตรงซองเก็บศพอะครับ
อืม
คือบ่อยมากหลายครั้งซึ่งอเล็กอะครับก็ไม่เอะใจนะครับเพราะว่า ตัวของอเล็กเองอะครับรู้ดีว่าไอเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยมันเหมือนลักษณะเหมือนเหล็กลั่น
ครับ
เพราะว่าแบบมันเย็นมากครับ ก็สามารถเกิดแบบเสียงอะไรอย่างเงี้ยได้ครับเพราะว่าตัวอเล็กเองก็ได้ยินเสียงแบบเนี้ยมาบ่อย
อืม
ก็อะไรทำนองนี้อเล็กก็เลยไม่ได้สนใจนะครับ
ครับ
ซึ่งระหว่างที่ทำงานนะครับไอเสียงตึ้งตึ้งเนี่ยมันก็มาเป็นระยะครับจนอเล็กเนี่ยมองเวลาหนึ่งอ้อใกล้ออกเวรแล้ว
อืม
ทีนี้ พอมันยิ่งใกล้ออกเวรเนี่ย หาแดเนียลยังไงก็หาไม่เจอครับอเล็กก็เลยออกเวรไปทั้งอย่างนั้นเลยครับ
ครับ
พอขึ้นรถเนี่ยก็เลยคว้าโทรศัพท์มือถือโทรหาแดเนียลครับ ติดนะครับแต่ไม่รับ
อืม
พอเวลาผ่านไปครับ วันนี้ก็เป็นวันพิธีงานศพของเซอร์ซี่นะครับ ซึ่งศพเซอร์ซี่ถูกออกไปจาก โรงพยาบาลเนี่ยเข้าโรงเย็นเนี่ยก่อนวันงานหนึ่งวันแล้วนะครับ
ครับ
ก็คือ เมื่อวานที่เข้าเวรพร้อมกับแดเนียลเนี่ยคือศพเซอร์ซี่ไม่ได้อยู่ใน ห้องแล้วนะครับ
อืม
แต่สิ่งที่น่าแปลกมากๆก็คือ แดเนียลครับ ไม่ได้อยู่ในนะในงานครับ
อา
แดเนียลไม่มางานศพครับ ไม่มาร่วมงาน ทุกคนพยายามโทรหาแดเนียลครับ มันติดครับแต่มันไม่รับ
ครับ
จน ติดต่อเจ้าหน้าที่แจ้งคนหายนู่นนี่นั่นแต่หายังไงก็หาไม่เจอครับ
อืม
ผ่านไปแบบ ทุกคนก็พยายามติดต่อกันจนจบพิธีงานศพผ่านไปแล้วสองสามวัน ก็ยังติดต่อไม่ได้ครับอเล็กเนี่ยก็ยังไปทำงานปกติครับ
ครับ
วันนั้นเนี่ยมีการนำศพมาฝากเข้าซองครับสามศพด้วยกัน
อา
เล็กก็ทำหน้าที่ครับ ย้ายศพเข้าซองซองที่หนึ่งสไลด์เข้าไปไม่มีอะไร ซองที่สองสไลด์เข้าไปก็ไม่มีอะไร
ครับ
จนไปถึงซองที่สามพี่เป้
อืม
อเล็กเข็นรถที่เชื่อมกับซองครับมาอยู่หน้าซอง พอดึงซองที่สามออกมาปุ๊บอเล็กช็อกเลยครับ
ทำไมอะ
ก็คือ
เออ
ภาพที่เห็นครับบุคคลที่ทุกคนตามหาคือแดเนียลครับอยู่ในซองเก็บศพ
เฮ้ย
นอนตายแบบขดตัวแข็งแห้งอยู่ในซองเก็บศพอะครับ
เออ
แล้วก็ศพเนี่ยไม่เน่าไม่บวมแต่แห้งไปเลยครับ
อืม ครับ
พอ ถึงตำรวจเรื่องถึงตำรวจนะครับตำรวจก็หาดูกล้องวงจรปิดแต่หายังไงก็ไม่สามารถดูช่วงที่แดเนียลเนี่ยเข้าไปใน เข้าไปในซองเก็บศพได้เลยครับ
เออ
เพราะว่าตำรวจเนี่ยบอกว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เอาเทปออกมาดูอ่ะ มันมีช่วงหนึ่งที่เทปน่ะกระตุกไปครับช่วงหนึ่ง
อื ม
มันก็เลยไม่เห็น
ครับ
ซึ่งตอนนั้นผมต้องบอกก่อนว่า ยี่สิบ ปีที่แล้วการบันทึกอ่ะบางสถานที่บางโรงพยาบาลหรือแม้กระทั่งที่ต่างๆอ่ะ
อืมๆ
มันอาจจะไม่ใช่ เอส ดี card อาจจะเป็นในส่วนของเทปอยู่นะครับ
ครับ
มันก็เลยทำให้ไม่สามารถหาสาเหตุได้ครับว่าแดเนียลเนี่ยเข้าไปในซองเก็บศพได้ยังไง
เออ
พอพี่ส้มเล่าจบครับ พี่ส้มก็ถามว่า แล้วตั้มอยากรู้ไหมว่าห้องของอเล็กที่มีซองเก็บศพอยู่ที่ไหนในโรงพยาบาลของเรา
เออ
ตั้มมันก็บอกเออพี่ผมสงสัยเหมือนกันว่ะโรงพยาบาลของเราทันสมัยขนาดเนี้ย ห้องเก่าๆแบบเนี้ยมันมันอยู่ไหนหรือว่าเขาทุบทิ้งไปแล้ว
ครับ
ส้มก็เลยบอกว่า มันไม่ได้หายไปไหนหรอก แต่มันคือห้องภารโรงที่อยู่ณปัจจุบันนี้นี่แหละ
อืม
แล้วพี่ส้มก็พูดว่าไม่สังเกตหรอว่า มันจะมีเสียงตึ้งในนั้นอยู่บ่อยๆอ่ะ
อา
เพราะว่าข้างหลังอ่ะ ที่เก็บของอ่ะมันคือซองใส่ศพเก่ายังไงอ่ะ
ครับ
นั่นแหละครับ ก็เลยเป็นที่มา ของ เสียงตึ้งที่ตั้มมันได้ยินทุกครั้งเลยที่เวลาแบบเข้ามาในห้องนั่นก็คือ
อื ม ๆ ๆ
พอสรุปแล้วอะครับไอเสียงตึ้งเนี้ย จากตำรวจสันนิษฐานนะครับว่าเสียงตึ้งที่ได้ยินในช่วงเวลาที่อเล็กทำงานอยู่น่าจะเป็นเสียงที่ ในส่วนของแดเนียลครับพยายามดิ้นแล้วก็ทำให้เกิดเสียงครับทำให้แบบ
อา
ให้คนแบบ เรียกร้องความสนใจให้คนแบบมาเปิด ช่วยตัวเองหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ในส่วนของเรื่องแดเนียลเข้าไปในซองเก็บศพได้ยังไงเนี่ยอันนี้ไม่รู้นะครั้
โอ
บแล้วก็ เซอร์ซี่เนี่ย ตายเพราะอุบัติเหตุหรือทะเลาะกัน
เออ
หรือในสิ่งที่อเล็กคิดไว้ว่า ไอตัวแดเนียลเนี่ย ผลักเซอร์ซี่ตกหน้าผาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มีใครรู้ครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วแดเนียลก็ตายเหมือนกันครับ
เออ อืม
นั่นแหละครับแล้วตั้งแต่วันนั้นเนี่ยไอ้ตั้มก็ลาออกจากงานเลยครับไม่กลับไปทำงานอีกเลย
โอ๊ย เออ ๆ ครับ
ใช่เลยครับเรื่องทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับพี่เป้
โอ้เฮ้ย คือ ถ้าเราพูดถึงตามหลักวิทยาศาสตร์น่ะ มันเป็นอะไรไป เอ่อ มันเป็น มันเป็นไปได้ยากมาก หรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยกับ จะเข้าไปในนั้นได้อะนะ ใช่ไหม คน
ใช่ครับ
คนปกติจะเข้าไปทำไมอะ เออ
ถูกต้องครับ
เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ศพของเซอร์ เซอร์ซี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่มันเด้งออกมาเนี่ย อันนี้คือก็ยากเหมือนกัน เพราะว่ามันจะมีตัวล็อก ของช่องมัน ของมันอยู่แล้ว
ถูกครับ
เออ มัน ตอนที่มันเด้งออกมาแล้ว
ใช่ครับ
ออกมาได้ขนาดนั้น มันต้องแบบ ต้องมีอะไรบางอย่าง
ก็เหมือน เหมือนที่ผมบอกว่า อ่าที่อเล็กเขาได้ยินเสียงแครกมันก็คือเหมือนมันมันคลายล็อกออกมา
เออ อืม ใช่ ๆ แล้วก็ปริศนาในเรื่องเนี้ย นั่นก็คือ หน้าผา แล้วก็การเสียชีวิต นี่คืออุบัติเหตุหรือ หรือฆาตกรรม
ฆาตกรรม
เออเราก็ไม่รู้ว่า
ใช่
สอง คนเนี่ย ลึกไปกว่านั้นน่ะ เขามีอะไรกันหรือเปล่า เพราะ
ใช่ครับ
มันไม่ได้มีข้อมูล มาให้เราทราบใช่ไหม?
ไม่มีครับเพราะว่าในส่วนของอเล็กเองก็อย่างที่เอ่อตัวของพี่ส้มเขาเล่าให้ตั้มฟังว่าเขารำคาญครับเขาก็เลยเดินนำหน้าไปก่อน
เออๆ ครับ โอ้
เขาก็เลยไม่รู้ว่าสองคนนี้ทะเลาะเรื่องอะไรกัน
นึกภาพตามตอนที่สมมุติว่าคุณ Daniel เนี่ยเขายังมีชีวิตอยู่ แล้วถ้าเขาถูกอะไรบางอย่าง ยัดตัวเขาเนี่ยเข้าไปในช่องเก็บ ศพอันนั้นน่ะ นั่นเขาคือเขาตายทั้งเป็นนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม ผมนึก
ใช่ครับ
พี่นึกถึงไอ้นี่เลยว่ะนัด พี่ไม่นึกถึงเรื่องบางเรื่องที่หนึ่งสุสานคนเป็น สองก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับ อ่าคนที่ตายไปแล้วที่อยู่ในโลงที่อยู่อ่าถูกฝังเอาไว้อะแล้วยังไม่คลี่คลายคดี สุดท้ายพอ ขุดศพขึ้นมาขุดหลุมขึ้นมา กลายเป็นสองศพ เออ กลายเป็นสองศพอย่างเงี้ย
อ่า
คล้ายๆกันเลย
ครับ
นั่นก็แปลว่าไอ้คำว่าศพไม่เงียบเนี่ยนั่นก็คือ ดวงวิญญาณหรือว่า โอ้โหจะใช้คำว่าอะไรดี เขา เขาเขาไปเอาคืนเองเลยเหรอใช่ไหม
อันนี้ผม
ไม่รู้อะเนาะ
ใช่อันนี้ผมไม่รู้เลยนะเพราะว่า
เออ โอ้เฮ้ย
ไอ้ตั้มมันก็บอกว่า ในในส่วนของพวกพี่ๆที่ทำงานเขาอะเขาก็พูดแค่นี้จริงๆเพราะว่า
อืมอืม
มันไม่มีอะไรต่อจากนี้หลังคือหลังจากนั้นอะที่แบบที่ได้ถามข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าหมอเล็กอะครับก็
ครับ
อ่าพอทำงานได้อีกไม่กี่เดือนเขาก็เหมือนขอ early อะครับ
อือหือครับ
ไม่ไม่ทำงานต่อ แล้วก็ ย้ายออกไปจากรัฐนั้นเลยครับ
เออเออก็ถือว่ามันเป็นเรื่องแปลกๆอีกเรื่องหนึ่งที่น่ากลัวจังเลยนะ นะครับโอ้มัน เนี่ยผมโคตรกลัวเลยนะที่ผมกลัวที่ผมเคยเคยถาม
ใช่ครับ
เคยถามพี่ขวัญเซอร์วินเทจเหมือนกันถามว่าพี่ขวัญพี่ขวัญกลัวกลัวเรื่องผีประเภทไหนมากที่สุดเขาก็อธิบายของเขานะแต่บอกว่าแล้วก็ถามผมกับว่าแล้วพี่เป้ล่ะผมบอกว่าผมกลัวที่มันมีหลักฐานพิสูจน์อะอย่างเช่น
อืม
คนตาย นั่นก็คือศพใช่ป่ะกลายเป็นศพก่อนแล้วก็ก่อนที่จะเป็นผีก็จะเป็นวิญญาณก็ว่ากันไป แต่ถ้าศพมันสามารถที่ ยังอยู่กับเราอะ แล้วเราเห็นอยู่ว่าไอ้คนเนี้ยคือตายแล้วนะนอนอยู่อยู่กับเราเนี่ยแต่เราเห็นว่ามันเป็นผีเนี่ยอันเนี้ยคือโอ้โหมันชัวร์ไงมันน่ากลัวมากนั่นก็คือศพนั่นเองแล้ว
ครับ ใช่
เรื่องเนี้ย นึกถึงเลยนะ เขาไปทั้งร่างหรือเปล่าวะ <chuckles> เขาไปทั้งตัวหรือเปล่าวะ โอ้ย
ใช่ คือ
น่ากลัวว่ะ
คือถ้าถ้าแบบ ถ้าแบบละจากที่พวกเราฟังมาอะไรเงี้ยถ้ามันไปสู่เรื่องแบบ
อืมอืม
อ่าเรื่องภูตผีวิญญาณเรื่องการเข้าสิงอะไรเงี้ยมันก็คิดไปในทางนั้นได้เหมือนกัน
อืม เออเนาะบังคับเนาะ
แต่ ใช่ครับแต่อีกทางหนึ่งก็คือ ผมอยากรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาเข้าไปได้ยังไงดีกว่า
อืมมันเป็นเรื่องที่แปลกหนึ่งเลยคือมันก็ต้องผ่านการนะประตงประตูหรือว่ากุญแจล็อกอะไรต่างๆซึ่งมัน มันมันก็เหมือนเรื่องเล่าบ้านเราคุณนัทที่ห้องห้องแถวหรือว่าห้องหอพักที่มันถูกล็อกปิดตายเอาไว้เงี้ยแต่ปรากฏว่าพอมีคนตะโกนออกมาจากห้องนั้นพอไขเข้าไปพังประตูเข้าไปก็ใครไม่รู้อยู่ข้างในบอกว่าเนี่ยมาหลับมานอนกับผู้หญิงคนหนึ่งเห็นเรื่องแบบเนี้ยก็มีเกิดขึ้น
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
เหมือนบ้านเราเหมือนกันสิ่งลี้ลับสิ่งลี้ลับสิ่งที่เรามองไม่เห็นมัน
ใช่
มันเกิดขึ้นได้นะครับ เออ
ใช่ครับ
ฟังเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิง
แต่จะ จะจะมองว่า จะมองว่า ถึงตัวเองจะเข้าไปนอนอ่ะแล้วแล้วใครจะเข็นซอง เข้าให้อะ
<chuckles> เออ เออ ได้ครับคุณอานัทวันนี้ก็มาแบบนะเงียบๆแล้วก็มาพีคตอนจบนะครับขอบคุณมากๆที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราฟังแล้วก็
ครับผม
เป็นอีกเรื่องนึงที่ไม่ยาวมากแล้วก็สนุกนะครับ อย่าหายไปนานนะอย่าหายไปถึงเจ็ดเดือนนะ
ครับ โอ้โหอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะว่าผมไม่ได้มาเล่ากับพี่เป้เจ็ดเดือนเนี่ย
ผม ผมไม่รู้ว่าน้องเขาพิมพ์ผิดคนนี้ก็พิมพ์ผิดหรือเปล่าเป็นคุณกัปตันคืนพุธหรือเปล่าผมไม่รู้นะเพราะว่าคุณกัปตันนี่เขาหายไปช่วงประมาณตั้ง เจ็ดแปด เดือนเจ็ดเดือนเนี่ยแหละเขาเคยทิ้งเอาไว้ว่ารอคุณกัปตันมาเจ็ดเดือนหรือว่า
เออน่าจะน่าจะพอๆกันไหมครับเพราะว่าช่วงนั้นที่ผมไปเล่าอ่ะ
เออ เออ ไม่รู้เหมือนกัน
คุณกัปตันก็มาเล่าช่วงที่ผมมาเล่าพอดีเหมือนกัน
เออไม่รู้เหมือนกันนะเอาเป็น
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มาเล่าอีกเลย
เออคุณกัปตันเขาติดโควิดอืมแต่ว่าอาการจะเริ่มดีขึ้นแล้วรอฟังเรื่องเร็วๆนี้แล้วก็คุณนัทถ้ายังไงก็ดูแลดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะ
ครับพูดถึงโควิดผมก็ยังไม่เคยติดเหมือนกันนะพี่เป้
อย่าอย่าเลยอย่าเป็นเลยนะไม่สนุกหรอก <chuckles> บอกเลยไม่สนุกหรอกนะครับอืมเอาเป็นว่าก็รักษาตัวให้ปลอดภัยนะครับแล้วก็
ครับผม
สู้ๆกันไปนะนะ ขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วก็
ได้ครับพี่เป้ครับ
มีอะไรฝากไหมนัท
ก็
อืม
ไม่มีอะไรครับช่วงนี้ในส่วนของไอ้สิ่งที่ผมทำอยู่ร้านลูกชิ้นอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็
ครับ
ไม่ค่อยได้เปิดครับเพราะว่าแบบอืม
อืมอืมอืม
งานหลังก็หนักหน่วงมากพี่ตอนนี้
เออเออ เอาเป็นว่าใคร
แล้วก็ผม
ครับเอาเป็นว่าใครที่ติดตามมานัทอยู่ก็เข้าไปติดตามเรื่องล่าสุดที่คุณอนัทเขาเล่าไว้ที่
ใช่ผม
The Ghost นะเออ
ใช่ครับ
นะครับ
โดนพี่โดนโดนพี่เป้แซงไปแล้วครับ
โอ้ <chuckles> ครับเออเอาเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงก็นะอืม
ใช่ครับก็
ตามมาตามมา
ฝาก ฝากไว้ด้วยครับก็จะอยู่สองช่องนี่แหละครับก็จะมีช่องพี่เป้ครับช่อง
ครับ อืม
ก๊อกก๊อกนี่แหละครับ
ครับ
แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นบ้านใหญ่เลยก็คือ The Ghost Radio นะครับ
อืม อืม ครับผมได้ครับ
ครับ ก็จะมีเท่านี้ครับ
อืมอ้าวเมื่อกี้เสียงน้องแมวใช่ไหม
ใช่ครับมันมันอย่างเงี้ยพี่คือ
อ่า
ผมไม่เล่าอ่ะไม่ไม่ร้องนะแต่พอผมเล่าเมื่อไหร่เนี่ย
เออเออเขาอยากเขาอยากเขาอยากฟังเขาอยากเล่า
ร้อง
<chuckles> ได้ประมาณนี้ขอบคุณมากคุณอนัท
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ